สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ทริปที่พี่พรไปเที่ยวเมืองเหนือ จากเชียงใหม่ถึงเชียงราย ขากลับก็แวะไหว้พระธาตุลำปางหลวงที่จังหวัดลำปางนะคะ เพื่อนๆ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เก่าโบราณคู่บ้านคู่เมืองเรา ทุกครั้งที่พี่พรไปเมืองเหนือก็จะแวะกราบสักการะขอพรเป็นประจำนะคะ แล้วก็จะได้สรงน้ำพระธาตุด้วยช่วงสงกรานต์เนาะ ก็จะทำบุญเวียนเทียนรอบเจดีย์ด้วยนะคะ แล้วก็มาต่อที่วัดพระพุทธชินราชนะคะ ที่เมืองพิษณุโลก พี่พรก็ไปไหว้พระขอพร แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็เดินสักการะพระพุทธรูปรอบวรวิหารด้วยนะคะ แล้วก็ไม่วายที่จะหยอดตู้ทำบุญ ก็จบทริปพอดีกลับบ้านสู่สกลนคร สาธุสาธุร่วม